สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องโขกตะบันนะครับสำหรับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลยหมากกลประจำสัปดาห์ที่ 2 เดือนพฤศจิกายน 2564 นะครับ สำหรับกลชุดนี้นะครับ มี เงื่อนไขว่า จนภายใน 4 ทีนะครับ สำหรับรูปนี้เนี่ยจนได้หลายรูปแบบมากเลยนะฮะอยู่ที่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ มาดู ตัวตาเดินที่ 1 เลยแล้วกันนะครับ ให้ฝั่งขาวเดินเบี้ยมตานี้นะ จะสังเกตเห็นว่าฝั่งดำจะเดินไปได้2ช่องทางคือช่องนี้กับช่องนี้นะครับ ถ้าเกิดมาช่องนี้ นะครับ จะเห็นว่าออกไม่ได้แล้วนะฮะ โอ้จนได้หลายแบบมากเลยนะครับ เอาแบบที่ผมคิดเองก่อนเนาะ เดินขุนมาตานี้นะครับในมุมที่2ฝั่งดำ เดินมาตานี้ได้กับตานี้ได้นะครับถ้าเดินมาตานี้ก็จนเลยนะครับเรือลุก เพราะฉะนั้นดีที่สุดต้องไปตานี้ครับ ต่อไปมูฟที่3ฝั่งขาวก็เอาเม็ดลุก นะครับ ดำต้องกลับมามูฟที่4ลุกจนนะครับกติกาคือ4ทีนะ4ทีไล่3ทีหนีนะครับ ดูใหม่นะฮะ4ทีนะครับ ย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิด เดินเม็ดมาตานี้แล้ว เขาหนีมาตานี้ล่ะ ก็ลักษณะเดิมครับเดินขุนเข้าไป กลับมา ลุก มาลุกจนนะครับ4ที1 2 3 4นะครับจน ยังมีอีกนะครับยังมีอีกจนได้หลายรูปมากเลยนะครับ ถ้าเอาเม็ดมาทางนี้ล่ะแล้วเข้ามาตานี้ เมื่อกี้เท่าไหร่ละ1เพิ่งเดินไป1ตานะตาเดินที่2ก็ตานี้นะครับ ขุนกลับมา เรือลุกครับ แล้วก็ม้าโดดลุก จนเช่นกันนะครับกี่ทีนะเมื่อกี้นี้1 2 3 4 4ทีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นรูปนี้เนี่ยก็แล้วแต่คนเห็นแต้มไหนนะครับแต่จนได้หลายรูปแบบนะครับขอบคุณครับ สำหรับกล ชุดที่2นะครับ กติกามีอยู่ว่า5ทีไล่นะครับ4ทีหนีนะครับเดินอย่างไรนะครับ กติกามีอยู่5ทีไล่4ทีหนีนะครับสำหรับกลชุดที่2นะครับ เดินอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆคิดสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ เฉลยเลยแล้วกันนะครับ5ทีไล่4ทีหนีนะครับตัวแรกที่สำคัญเลยคือตัวม้าครับ เดินม้าไปตานี้จะทำให้ขุนเขา เหลือตาเดินได้แค่1ตานะครับ ก็คือตานี้นะครับ มุกที่2นั้นให้เดินเรือ มากันเอาไว้นะครับไม่ให้ขุนออกนะครับ จำกัดตาเดินของดำให้เดินได้แค่1กับ2ตานี้เท่านั้นนะครับ ตาเดินที่3เดินเม็ดไปนะครับฝั่งดำก็เดินได้แค่2ตาเนี่ย ตาเดินที่4เม็ดลุก แล้วโดดม้าไปลุกจนนะครับ ดูกันอีกทีนะครับ ม้า เรือ เม็ด เม็ด ครับ แต้มนี้สวยเหมือนกันนะฮะ แต้มนี้นี่ครูบาอาจารย์เขาสอนให้เราใช้เรือ ให้เป็นประโยชน์นะครับโดยคล้ายๆกับการสร้างตา8ขึ้นมานะครับเป็นอีกไอเดียหนึ่งในการเล่นนะครับ โดยการใช้เรือในการสร้างตา8ขึ้นมา เหมือนขุนอยู่ในตำแหน่ง ตา8นะครับ สำหรับกลชุดที่3นะครับกติกาคือ5ทีไล่นะครับ4ทีหนีนะครับเดินอย่างไรนะฮะ ผมให้เพื่อนๆคิดสักแป๊บหนึ่งนะครับเอาสัก30วิพอนะครับเพราะว่าลงไปเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย เฉลยเลยแล้วกันนะครับสำหรับกลชุดนี้นะครับ ตาแรกเลยนะครับให้โดดม้ากินโคนไปเลยนะครับ ในมูฟที่2ดำต้องขยายเบี้ยออกไปนะ มูฟที่2ให้เอาเม็ดลุกครับ ทีนี้เนี่ยถ้าลุกตานี้แล้วนะครับ ฝั่งดำต้องขึ้นเท่านั้นนะครับถึงจะหนีได้เยอะนะครับ เพราะว่ากติกาคือ5ทีไล่4ทีหนีนะครับ ถ้าเกิดดำเดินลงมา จะตายภายใน4ทีไล่นะครับมากิน2ทีแล้วใช่ไหม ต่อไป3ลูก4จนเลยเห็นไหมครับมันจนเร็วนะครับ เพราะฉะนั้น ตาเดินที่2ของฝั่งหนีต้องขึ้นไปครับ ตาต่อมาตาเดินที่3เดินเบี้ยหนี ตาเดินที่4เดินม้าออกมา เดินเบี้ยหงายแล้วก็เม็ดลุกจนครับ ในตาเดินที่5นะครับดูอีกที่ ม้ากิน1ตาที่2เม็ดลุก ขุนต้องขึ้นไปนะฮะลงมาจนเร็วนะครับ3 4 5นะครับผม สำหรับกลชุดสุดท้ายนะครับ กลชุดนี้5ทีนะครับ เดี๋ยวเฉลยเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ ก็มูฟแรกให้เดินม้าไปตานี้นะครับ ขุนดำก็ต้องมาตานี้นะครับถ้าเกิดมาอีกตาหนึ่งถือว่าผิดนะฮะ ถ้ามาตานี้นี่จนเลยนะครับโดดมาลุกจนเลยนะครับ ไม่ได้เนี่ย เพราะฉะนั้นต้องหนีมาตานี้นะครับ ทีนี้ในมูฟที่2เราจะสังเกตว่าขุนดำนั้นออกไม่ได้นะออกไม่ได้เลยเนี่ย เราเดินขุนไปครับ ตาที่3ก็โดดมารุกแบบนี้ ตาที่4โดดทำทีไป1ทีนะครับ ดำก็เดินได้แค่นี้ครับแล้วก็โดดมาเป็นลุกจนนะครับ โอเคครับก็หมดไปสำหรับหมากกลประจำสัปดาห์ที่2นะครับ เดี๋ยวรอติดตามในสัปดาห์ที่3ได้นะครับขอบคุณครับ